สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสุ่มท่าเปิดตัวใหม่แล้วก็ ice wall ซึ่งผมว่าเป็น ice wall ที่โคตรจะน่าจะมีเลยนะครับผมทุกคนคือมันเท่มากเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเนี่ยคุณดูดูท่าเปิดตัวก่อนนะผมท่าเปิดตัวจะแบบมันเหมือนขี่แบบอ่าพลุปีใหม่อะผมทุกคนเออเหมือนเอามาไว้ใช้ในวันปีใหม่อะผมทุกคนนะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ ป๊าดเป็นไงอู้หูนี่คือท่าเปิดตัวครับแต่ที่ผมชอบมากในกิจกรรมนี้ก็คือ ice wall ตัวนี้ครับผมว่าสีสันของมันจะดูโหดขึ้นมานะครับผมทุกคนอ่าดูดิตั้งแล้วมันดูเท่อะผมว่ามันเป็นลายไฟลายลาวาอย่างเงี้ยเออนี่ผมชอบผมชอบนะผมชอบ ice wall ผมเลยแบบตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแหละแต่คิดเอ้ยแม่งทำดีกว่า ice wall มันสวยอยากเห็นรอยร้าวเฮ้ยมันเฟี้ยวหรือเปล่านะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเลือกของที่เราไม่ต้องการก่อนนะครับผมทุกคนครับนี่เลยบรึ้ม เริ่มเลยหมุนเลย เราเป็นของแท้อยู่แล้ว โอ้โห โอ้โหจะบอกกูหมดตู้อีกแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เอาครับคือแบบเอาผมคุ้มตลอด เหลือสองอันสุดท้าย อืม อืมเกมค้างซะด้วยเป็นไงล่ะคือผมแบบบอกแบบว่าไม่ต้องแบบไปนั่งลบตัวเลขอะไรนั่งคำนวณเพชรเลยนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรแน่นอนตู้การันตีแปดทีนะผมถ้ามีลดราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้นะผมถ้าลดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรแต่นี่คือราคาเต็มนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรนะครับผมทุกคนเต็มเหนียวจ้า นี่เลยถ้าเปิดตัวของเขานะผมแล้วก็จะมี ice wall และ ice wall ผมมันเยอะด้วยไงผมทุกคนครับประเด็นโอ้โหเมื่อกี้เราเกมหลุดไงมันเลยเด้งหายไปนะครับผม เอออยู่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหแต่ละขั้นมันไม่ค่อยเท่อะแต่ขั้นมันสีฟ้าๆเลยอะผมทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ice wall นะของเราเนี่ยเสียงพิก้ามันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผมพอดีคอผมอักเสบนะครับผมช่วงนี้นะเลยแบบเอ้ยวันนี้น่าจะงด stream แต่ว่ามาถ่ายคลิปให้นะครับผมทุกคนอ่าแล้วก็ในส่วนของขั้นนะผมที่ว่าเข้าใหม่ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะครับผมวันนี้เนี่ยเผื่อบางคนอยากจะดูชุดนะเดี๋ยวผมก็จัดให้เลยนะครับผมนี่โอเคอาจจัดไปแล้วรับทั้งหมดมาเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ก้าเอาชุดไปใส่ให้นะครับผมเพื่อนครับเพราะว่ารางวัลของมันเนี่ยคือผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไงผมทุกคนรอบเนี้ยคือเอาตรงมันไม่ค่อยเท่นะสำหรับผมนะครับผมทุกคนนี่แอร์บงแอร์บอร์ดของมันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่านะครับผมเผื่อใครอยากได้ฮะ ดูชุดมันนี่พอใส่เข้ามาเอ้ยผมแต่ผมมีชุดชีวิตจริงคล้ายๆแบบนี้ด้วยนะครับผมทุกคนแต่เป็นตัวสีอ่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินเออของผมอ่ะ โอ้ ท้อแท้ไอ้กระเป๋าของมันผมทุกคนครับโอ้ยกาเอ้ยอ่ะรีวิวทุกอย่างไปเลยงั้นอะรอบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูในเกมกันเลยนะครับผมเพื่อนครับไปดูกันครับมาแล้วครับมาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แต่มันไม่มีท่าเต้นอะไรมาอวดอะดิคนดูมีแต่ท่าหลบกระสุนซึ่งอย่าไปหาทำนะครับหลบกระสุนไม่ได้นะครับผมทุกคน นี่กระเป๋าของมันโอ้โห มันดูมันยิงง่ายมากเลยอะ Booyah Pass รอบนี้ ตัวผมจะเด่นมากเลยครับผมดูน่ารักไม่ดูน่ากลัวนะ เอ้ยแต่เราลืมรีวิวท่าเปิดตัวนี่หว่าว่าเวลาอยู่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิปนะครับผมทุกคนเดี๋ยวไปดูในส่วน ice wall ก่อนละกันเนาะผมทุกคน มาแล้วจ้าผมมาชอบไปสนามยิงเป้านะผมรู้สึกฟาร์มง่ายอันนี้คือ airboard นะผมในกิจกรรมเลยนะครับผมมาแบบครบเซตเลยนะของ Booyah Pass มันคนดูชอบหรือเปล่าก็ดูเอานะครับผมทุกคน เอไม่มีใครมากันเราเลยว่ะโอ๊ยทางขวามันจะมีตัวหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับ มันเป็นชุดเราเอฟเฟกต์ครับผม แล้วหลุมตึมโปแม่เนื้อนม โอเคผมคิดว่าน่าจะไม่มีคนมาครับงั้นเรารีวิวไอวอนก่อนนะครับผมดูดิเราตั้งปุ่ม ดูดิโคตรเท่ผมว่าสวยนะ คือผมชอบนะครับผมทุกคน ดูด้านหน้าก็ดูโหดอ่ะเอาตรงมันเวลามันมองมันคล้ายๆของเวลเก้าสิบอยู่ไงสีสันมันนะเออแต่ผมมาอยากได้ไอวอลเวลเก้าสิบนะแต่เวลขึ้นช้ามากแปดสิบห้ามันเป็นปีแล้วเนี่ยผมเนี่ย เดี๋ยวเราลองจอยทุกคนดูนะครับ อ่าด้านหลังมองเห็นรอยร้าวชัดเจนนะผมว่าไอวอลเราจะพังนะผมส่วนด้านหน้าก็มองเห็นเหมือนกันนะครับผมทุกคนแต่จะดูยากนิดนึงแต่ไม่ไม่ไม่ยากหรอกถ้าเขาซูมมามี scope สี่อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับผมในส่วนไอวอลถือว่าแจ่มแจ่มแจ่มถือว่าดีอยู่ผมนะไม่ได้มีข้อเสียอะไรเยอะครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจับเป็นเจ้า เอ เค ดีกว่านะครับผมทุกคนอ่าเอ้ย เอ เค เยอะแล้วอ่ะเอาเป็นสกาบ้างดีกว่าสกาไม่ค่อยได้จับโชว์เลย นี่สกาต้องมีเก็บเสียงนะผมไม่งั้นหูเราอาจจะแตกได้นะครับผมทุกคน แต่จริงๆมันควรจะมีแม็กลั่นด้วยนะแต่เราไม่มีไม่เป็นไรนี่ เอา เอ็ม พี ดีกว่าเกมนี้ ย้อนยุคสักหน่อยเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ชอบจับปืน เอ็ม พี สี่สิบ มากเลยนะครับผมติดอะเล่นลูกซองไม่เป็นน่ะ แต่สมัยก่อนลูกซองมันโกงด้วยไงจำได้ไหมที่แบบเข้ามาช่วงแรกๆโอ้โหว่าจะเป็นซองคงซองควงอะไรโอ้โหสองเม็ดนี่ดิ้นหมดอ่ะเดี๋ยวนี้สองเม็ดผมยิงเขาไม่เคยตายเลยแต่ผมโดนเขาสวนทีนึงสองเม็ดคือผมดิ้นเลยนะ โอ้ยจุดมันก็จะลุงลังลุงลังหน่อยนะครับผมทุกคนอันนี้ต้องทำใจนะฮะ นี่ตรงนี้มีตัวนี้มีตัว อันแน่ปล่อยแมงมุมมาใส่เรา แมงมุมไปไหนไรหนู นี่เปิดก่อนเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดแล้วจังหวะนี้เปิด skill มา นี่ไงความโกงของ skill เราคนดูเห็นปะ บางคนบอกไหมพี่ก้าไม่เล่น skill อื่น skill นี้มันโกงสุดแล้วผมอยากให้ทุกคนเปิดใจมาลองเล่นกันดูนะครับผมทุกคนจริงๆลองดูลองใช้ไอริสกันดูแล้วคุณจะติดใจผมจะบอกไว้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นตำแหน่งเดียวพี่ก้านะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นตัวชาร์จชอบเล่นระยะใกล้เนี่ยมันมันไม่ควรเล่น skill นี้ครับ skill นี้มันเน้นแบบ support ยิงระยะไกลอะไรเงี้ย ไม่เน้นประชิดอ่ะ ก็เราจะได้ซื้อปืน up สามในนี้นะครับผม เหยียบอีกเหรียญหนึ่งครับจะได้อีกสี่ร้อยเราวิ่งไปเรื่อยก็ได้เดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นนะครับผมทุกคนไอตัวดาวเนี่ยโอ้ยแต่ปืนเรามันยังกระโปงอยู่เลยอ่ะ โอ้โหคูณสองจะด้วยเปิด skill ครับผมทุกคนนะ นี่เป็นไงความโกงของมัน
Double kill.
skill เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเปิดใจลองใช้งานกันดูผมทุกคนแล้วคุณจะชอบผมจะบอกไว้ เมื่อก่อนผมว่าเหมือนคนดูแบบตอนนี้ว่าสมัยผมติดเล่นเคจำได้ปะติดเล่นเคเยอะๆนั่นแหละแต่ก็อ่ะผมให้ทุกคนดูชุดก่อน ชอบกันหรือเปล่าแล้วแต่คนนะนะแล้วแล้วแต่คนมองแล้วกันแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ผมว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะ อ๋อข้างหน้ามีตัวมาว่ะคนดู เอ็งจะเดินหรือเปล่า ปืนระเบิดเราหมดแล้วไงคนดูประเด็นอะเรากดดันเขาไม่ได้ฮะ คือถ้าเขาวิ่งลานโล่งๆให้เราเนี่ยคือเขาจบเลยนะเพราะเรามีไอริสไง โดนเนี่ยเองก็โดนพี่ไอ้หนู เหลือสิบสี่คนโอ้คนก็ลดไวเกินนี่กดแรงนะคนดู
Triple kill.
จะบับจะบับจะบับว้าววายวายดูทีนี่ไอวอลใหม่กิจกรรมใหม่ไอ้หนูเป็นไงหล่อเท่หล่อเฟี้ยวอะดิของพี่อะน้อง แมนไปดูศพเขาสักหน่อยครับเผื่อมีแม็กลั่นให้เรานะครับผมทุกคน โอ้โหไม่มีแต่ไม่เป็นไรได้เกาะสามมาเพราะว่าเรามีในส่วนของตัวตึงอยู่แล้วไงของเราอะไอ้โบลิ่งทำให้เกาะสามเราไปไม่มีวันพังนะครับ ไอ้มีตัวมีตัวเดินอยู่มีตัวเดี๋ยวเราจอดบนหลังคาผมทุกคนนะเราแกล้งขับไปก่อนครับเราแกล้งขับไปก่อนครับ สวยแล้วเครื่องบินพัง มีตัวแซมแลมเหรอแซมแลมเครื่องบินผมเหรอฮะนี่แบบนี้แบบนี้คือจบแบบนี้คือจบเห็นไหมจบเลยคือจบเลยเอ้ยมีตัวด้านล่างเราอีกตัวหนึ่งว่ะแซมแลมยิงเครื่องบินผมเหรอ เนี่ยถ้าเป็น skill อื่นถามว่าเราจบ kill ได้ไหมไม่ครับเราต้องไปประชิดอย่างเดียวเลย แล้วแต่นะถ้าหนูไม่ออกก็แล้วแต่นะเดี๋ยวพี่เต้นโชว์น้องฮึบฮับฮึบฮับฮึบโอ้ย ชุดกูค่อนข้างจะมุงมิงมากเลยผมทุกคน <laughs> หุยมันมีแม็กลั่น เสียดายว่ะ คุณยิงรถเออคุณยิงเครื่องบินผมเองนะช่วยไม่ได้ นั่นไง โดน โดนไง โอ้โหเกือบนะเจ็บจุกนะน่า จริงๆก็อยากลงข้างหน้านะแต่ตำแหน่งเรามันดีจัดอะเรามองเห็นคนหมดอะ โอ้โหเสียดายครับผมนะเขาวิ่งไปได้ฮะ โอ้โหเปิดได้บอลไม่ไม่มีผลนะ คือเขาไม่ได้อยู่แล้วอะ เอ้ยชุดมันดูต้วมเตี้ยมจังเลยวะ โอ้โหไอ้นี่ของมันเยอะ ของมันเยอะจัด คือของมันเยอะจริงผมทุกคนในตัวนี้เนี่ยเฮ้ยนั่นน่ะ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 
Dominating.
นี่โดนโดนเราผมบอกเลยว่าโดนเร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 า โอ้โหไม่น่าเชื่อรอดไปได้ฮะ โอ้โหมันมีรถบังให้ผมทุกคนนะถือว่าดวงดีของมันนะฮะ แต่ตัวด้านในก็ต้องออกนะ เอ้ยมันจอดมันจอดมันจอด เอาเอาเข้าหัวเอาเข้าหัว รถมาอีกเหรอ อุ้ย ขึ้นบนก็ได้วะ มีตัวจะมาเอาเราวะ นั่นแน่แปลงร่าง เอาจังหวะนี้ยังไงอะ เอายังไงอะจังหวะเงี้ยแจมนี่เราอะอุ้ย อุ้ย อย่ามาทำตัวแซมแลมจะมาชนเราโอ้แน่โยกหลบไอ้น้องฮึบพับฮึบฮึบ อุ้ยผมไม่ได้เกี่ยวอะไรพวกพี่เลยพวกพี่ก็ยิงกันสิ จ่อยวอก่อน แม่งกูโชว์ไอวอเยอะแล้ว โอ้โหโดนกูอีกวะเนี่ย อุ้ยบาเลต อ้า แม่งเฮ้ย ไม่น่าเลยก้าเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ อืมไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าเราได้รีวิวแล้วผมทุกคน เออโอเคก็พอเอาอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวผมให้ดูท่าเปิดตัวของมันนะครับผมทุกคนถ้าเราเข้าตี้ไปปุ๊บเนี่ย ไหนวะออกมาแล้วมาช้าผมทุกคนแต่มานะโอ้โหคือถ้ามันมาแล้วมันเปิดตัวด้านหลังเป็นสีดำเลยน่าจะสวยกว่านี้นะมันจะได้เห็นตัวพูอ่ะอันนี้มันไม่เห็นตัวพูอ่ะคุณดูมันมองไม่ค่อยเห็นนะดูดิ เห็นนะ ดูนะ เพราะว่าด้านหลังมันสีมันสดใสอยู่แล้วอ่ะพอพุขึ้นมามันก็ไม่ค่อยเห็นนะถ้ามันทำให้ข้างหลังดำอ่ะสวยมากเลย เออโอเคแล้วก็รีวิวทุกคนดูไปแล้วนะผมในส่วนของไอวอลของมันนะผมแล้วก็ในส่วนของพวกชุด part ต่างๆนะผมซึ่งผมก็มองว่า มันต้วมเตี้ยมนะครับผมทุกคนแต่แล้วแต่คนชอบนะครับผมทุกคนครับโอเควันนี้ผมขอตัวกลับลาเพื่อนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ